น้ำพระทัยจากในหลวง น้ำฉีดแรงดันสูง พระราชทานแด่ผู้ชุมนุม ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม พระราชทานหน้าพระบรมมหาราชวัง นี่คือสัญญาของ We love them all the same หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตรัสแก่นายโจนาธานมิลเลอร์ นักข่าวช่องสี่ ซี เอ็น เอ็น เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนว่า Thailand is the land of compromise และ We love them all the same เรารักทุกคนเหมือนเหมือนกัน วันนี้เป็นการพิสูจน์หัวจิตหัวใจน้ำพระทัยที่แท้จริงของพระองค์ท่าน โดย ได้มีการฉีดน้ำแรงดันสูงหน้าพระบรมมหาราชวัง โดยที่หลายคนไม่นึกไม่ฝันว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ก่อนหน้านี้เพียง แปด วัน ม็อบปกป้องสถาบัน ได้มารวมตัวกัน ในวันนั้นได้รับการต้อนรับเลี้ยงดูปูเสื่อ อาหารได้รับการจัดสรรเป็นพิเศษที่อร่อยอร่อย นอกจากนั้นยังมีผ้าปูกันเปื้อน และทุกคนสามารถเข้าไปนั่งมีรถรับส่ง บริการอย่างถึงอกถึงใจ มีเต็นท์กันแดด มีรถห้องน้ำ เต็นท์กันแดดกันฝน มีโลโก้ชัดเจนว่าม็อบนี้ ใครเป็นท่อน้ำเลี้ยง แต่แน่นอนยังมีเรื่องโวยวายกันว่าค่าตัวได้ไม่ครบ ค่ารถค้างเป็นล้าน แต่ม็อบวันที่ แปด พฤศจิกายน เป็นม็อบที่ไปเรียกร้องให้สถาบันมีการปฏิรูป ไม่มีคำหวานหูจากม็อบวันที่ แปด พฤศจิกายน ไม่มีคำที่สรรเสริญเยินยอทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ เป็นบุญญาธิการของหม่อมฉัน ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ไม่มีคำแบบนี้ เมื่อไม่มีคำแบบนี้ สิ่งที่ได้รับก็คือ น้ำฉีดแรงดันสูงพระราชทาน ต้องนึกย้อนกลับไปหาคำพูดอมตะของ George Washington I will die on my feet before I will live on my canoe ฉันยืนยัน ข้าพเจ้ายืนยัน ยอมตายบนเท้าทั้งสองข้างของข้าพเจ้า หมายถึงขอยืน และไม่ขอเป็นทาสคุกเข่าอีกต่อไป การใช้ชีวิตโดยการคุกเข่าหมอบกราน จอร์จวอชิงตันบอกว่าไม่ยินยอมที่จะเป็นแบบนั้น ประเทศอเมริกาก่อตั้งขึ้นมาด้วยเสรีชน ขณะที่ประเทศไทยเลิกทาสไปประมาณร้อยกว่าปี แต่วันนี้ยังมีคนจำนวนมากต้องการหมอบกราบคลานเลื้อยเข้าไป เพื่อขอกราบใต้ตีนใครบางคนเป็นบุญญาธิการแก่ศีรษะแก่หัวตัวเอง ความเชื่อแบบนี้ยังดำรงอยู่ สื่อต่างประเทศ The Asian Post และสื่ออื่นๆมากมายได้ลงข่าวเรื่องของการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม โดยไม่มีการเตือน วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวรายละเอียด และไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งนักข่าวที่อยู่แถวหน้า ยังไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว กล้องเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการฉีดน้ำครั้งนี้ หลายคน ตำรวจออกมาขอโทษในเบื้องต้นบอกว่าเป็นอุบัติเหตุมือรั่น แต่ภายหลังแก้ตัวว่า เป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนยุทธวิธี และได้แจ้งเตือนแก่ผู้ชุมนุมแล้ว เป็นการปฏิบัติตามหลักสากล แล้วเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างจะให้เชื่อใครได้ยังไงดี เบื้องแรกเราจะไปดูรายละเอียดกันที่ข่าวสดออนไลน์ก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง ข่าวสดออนไลน์โพสต์เมื่อวานนี้มีรายละเอียดใจความว่า ตำรวจขอเจรจาม็อบราษฎร ผู้ชุมนุมรั่นมาอย่างสันติแต่โดนฉีดน้ำ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม ก่อนผู้ชุมนุมจะเข้าไปดันรถเมล์และดึงลวดหนามออก โดยสถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมาก ก่อนผู้ชุมนุมจะฮือเข้าไปในสนามหลวง ทำให้กาดต้องเข้ามาห้ามปราม จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตำรวจได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ในนามของตำรวจนครบาล ว่าการฉีดน้ำเมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาด และจะไม่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอีกแล้ว พร้อมขอให้เปิดเจรจา เปิดพื้นที่ในการเจรจากับผู้ชุมนุม ต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการส่งตัวแทนผู้ชุมนุมเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในขณะที่เพจเยาวชนปลดแอกหรือฟรียูธได้โพสต์ภาพกลุ่มผู้ชุมนุมโดนฉีดน้ำ พร้อมเขียนข้อความระบุว่าเรามาอย่างสันติเรามีใจยังใจบริสุทธิ์และจดหมายราษฎรสารเพื่อนำส่งถึงมือกษัตริย์ของเรา แต่ทำไมรัฐจึงกล้าสลายการชุมนุมของประชาชนต่อหน้าศาลฎีกา ขณะนี้ตำรวจได้หยุดฉีดน้ำแล้ว และทีมสตาฟของเราได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่แถวหน้าเรียบร้อยแล้ว โปรดติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นั่นคือข้อมูลข้อความที่ข่าวสดได้ออนไลน์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นอย่างไร เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของ การเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ขยับรถ หลังจากนั้นเป็นดูการฉีดน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดอย่างไม่ตั้งเนื้อตั้งตัว เราไปชมกันครับ
พี่คะ ขอหน่อยนะคะอย่าเพิ่งเข้านะคะ อย่า แล้ว เป็นระยะหน่อยนะคะ
<laughs> ต่อวิดีโอดังกล่าวมีผู้มาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ขอชื่นชมตากล้องเก่งมากกล้ามากใกล้มาก ใต้สายธารเลยนะ กล้องบางคนก็เสียหายไปพอสมควรนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าตากล้องไม่ได้ใกล้มากหรอกครับมันเป็นหัวขบวนตากล้องต้องการถ่ายหัวขบวนอยู่ดีๆมันฉีดน้ำหลบไม่ทันกล้องบางคนก็เสียหายไป อีกท่านหนึ่งครับชั่วจริงๆคนสั่งการ อีกท่านหนึ่งบอกว่าที่บอกมือมันลั่นนานไปไหม ลั่นอยู่ตั้งสิบกว่านาที อีกท่านหนึ่งครับรัฐบาลใช้อำนาจเกินขอบเขตใช้อำนาจเกินเหตุไปไหม อีกท่านหนึ่งบอกว่านี่คือน้ำพระทัยของเขาคนนั้น อีกท่านหนึ่งครับเดี๋ยวเลเซอร์ก็มา ท่านต่อไปครับหยุดทำร้ายประชาชน ต่อมารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ชี้แจงรายละเอียดถึงสาเหตุการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม โดยอ้างว่าเตือนแล้วผู้ชุมนุมไม่ฟังพยายามยับยั้งไม่ให้มีการทำลายสิ่งของ และสิ่งกีดขวาง นั่นคือเรื่องราวที่กลับมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นในคืนนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที พลตำรวจโทภัคพลพงษ์เพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้กล่าวกับผู้ชุมนุมว่าการฉีดน้ำเป็นการสั่งการของผู้บังคับการนครบาลหก โดยไม่อยากให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายเกรงจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน จึงอยากขอโทษผู้ชุมนุมที่ทำให้เข้าใจผิด นั่นเป็นการพูดครั้งแรกและต่อมาก็พลิกลิ้นนะครับตำรวจก็เป็นแบบนี้แหละครับ ข่าวสดออนไลน์ได้รายงานข่าวกรณีดังกล่าวบอกว่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งรายละเอียดเหตุฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม เตือนแล้วแต่ไม่ฟัง แหม ย้ำว่าเตือนแล้วแต่ไม่ฟัง ใครที่ดูเหตุการณ์ถ่ายทอดสดคงเข้าใจภาพทั้งหมดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่า สาเหตุจริงๆแล้วเป็นอย่างไรการเตือนเกิดขึ้นหรือไม่ แต่วันนี้ตำรวจไทยพูดอะไรก็พูดได้แต่ข้อเท็จจริงทุกคนเห็นด้วยตาตัวเอง ข่าวสดออนไลน์ได้โพสต์ว่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยกรณีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม เพื่อพยายามยับยั้งไม่ให้มีการทำลายสิ่งกีดขวาง เตรียมตรวจสอบพลุควันอาจผิดพรบอาวุธปืนและวัตถุระเบิด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่ากรณีการฉีดน้ำสกัดผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนนั้นเป็นไปตามแผนการสกัดกั้นผู้ชุมนุมตามพรบชุมนุมสาธารณะ เพื่อต้องให้ หยุดหลังมีการรื้อลวดหนามสิ่งกีดขวางเพื่อเข้าไปยังพื้นที่ด้านใน พลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่อว่าก่อนหน้าที่จะฉีดน้ำทางตำรวจได้ประกาศแจ้งเตือนให้หยุดการกระทำแต่เมื่อผู้ชุมนุมยังไม่หยุดตำรวจจึงฉีดน้ำเพื่อสกัดป้องกันเหตุร้ายและป้องกันทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย โดยการฉีดเป็นการฉีดในแนวสูงไม่ได้ฉีดในแนวปะทะผู้ชุมนุมโดยตรง และน้ำที่ฉีดนั้นยืนยันเป็นน้ำเปล่าธรรมดาไม่ได้ผสมสารเคมี พลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่อว่าในกรณีพบพลุควันในพื้นที่สนามหลวงฝั่งตำรวจนั้น ต้องตรวจสอบว่าเป็นพลุควันในลักษณะใดซึ่งมีการจุดในหลายจุดที่มีการชุมนุม ซึ่งจะต้องตรวจสอบอีกครั้งว่าเข้าข่ายความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด และพลุดอกไม้เพลิงหรือไม่ พลตำรวจตรีปิยะกล่าวว่าในเบื้องต้นบริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ หากมีการกระทำลักษณะดังกล่าวอาจทำให้เกิดความเสียหายบริเวณดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามจากกรณีเมื่อวานนี้มีทหารได้รับบาดเจ็บหัวแตกเย็บสามเข็ม จากการถูกผู้ชุมนุมขว้างปาขวดแก้วใส่อยู่ระหว่างการดำเนินการว่าจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่วงเล็บแล้วทหารมาทำอะไรในชุดสีเหลืองเรื่องนี้ต้องมีคำตอบเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของทหารหรือไม่อย่างไร ส่วนความเสียหายจากการรื้อรั้วเหล็ก หรือรั้วเหล็กแผงกั้นนั้นขณะนี้ต้องให้ทางกรุงเทพมหานครสำรวจความเสียหายแล้วมาแจ้งความดำเนินคดีส่วนตู้ไปรษณีย์สีแดงที่กลุ่มผู้ชุมนุมนำมานั้นได้ไปเก็บไว้ที่สน.ชนะสงครามเพื่อนำไปประกอบการสอบสวน ส่วนจะดำเนินคดีกับผู้เขียนจดหมายหรือไม่ต้องดูเนื้อหาในจดหมายว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่ พลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่ออีกว่า ขณะที่วันนี้กลุ่มเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันกษัตริย์หรือสปส.ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้มีการชัตดาวน์ประเทศโดยการทำรัฐประหารนั้นจะเข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือไม่ ทางตำรวจต้องตรวจสอบพฤติกรรมและเนื้อหาของการยื่นหนังสืออีกครั้ง ถ้าเป็นเสื้อเหลืองก็ธรรมดาครับวัฒนธรรมลอยนวลมันก็คงลอยไปลอยมา แบบนี้นี่เองแต่ถ้าเป็นฝั่งที่ ไม่ให้เป็นพวกเสื้อเหลืองเป็นพวกที่ อยากให้มีการปฏิรูปให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล แน่นอนทำอะไรขยับอะไรก็ผิดแค่หายใจก็ยังผิดนะครับวันนี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ น้ำฉีดแรงดันสูงพระราชทานแก่ผู้ชุมนุมในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม และวาทะเด็ด We love them all the same และ Thailand is the land of compromise แบบนี้ไหมการประนีประนอมเป็นแบบนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ